สวัสดีครับ วันนี้เรามา
จับปลา
วันนี้เรามาจับปลา
นี่บอกให้
เราได้ทำการวิทย์สูบน้ำออกแล้วครับ ไม่ใช่บ่อนี้ครับ เป็นบ่อนี้ เดี๋ยวพาไปดูครับ เห็นไหม
พูดว่าวิทอะไรนะพูดว่าวิทอะไรนะ
สูบน้ำสูบน้ำ
ไม่ใช่พูดว่าวิทอะไรนะ
บ่อนี้เราเราปล่อยปลาไปห้าพันตัว นี่ สูบ สูบตั้งแต่เมื่อคืน
เอา
อาเจนว่ามันมีปลาไหม อุ้ย มี มีเยอะอยู่
ตรงนั้นอะ
อ่า ด้านในมีปลาอยู่
ไปมันเหลือรอดอยู่ยังเหลือรอดอยู่
เยอะเยอะเยอะ
เหลือ เหลือรอดรอดเหลือรอดยังเหลือรอดอยู่
เดี๋ยวรอดอยู่
แล้วคนมอง
เดี๋ยว เจนกล้าลงเปล่าเนี่ย
ฮะโลกา
อ่ะดูเจนหน่อย อยู่นิ่งๆ
ฮะ
สู้ไหม
สู้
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 โอ้โน คุณแม่ให้อาหารปลาอยู่
อ่าให้
บ่อนี้
ให้เป็นให้เป็นดาบไม่นี่เลยไหม
บ่อนี้กำลังรอ รอ รอจับ รอ รอจับขาย
ตรงนี้ที่จับ
ตอนนี้ที่อะไร ที่พักปลานะ
ใช่
กระชัง กระชังพักปลา
ตรงนี้คือกระชัง
เฮ้ย วางหล่นน้ำเด้อ บอกว่าเสียว เสียว ลงออกมา ป้าเสียว โอเค งั้นเดี๋ยว โอ้ อันนี้เรา เราตั้งเครื่องสูบน้ำไว้สองตัว เห็นไหมเจนอ่ะ
อ๋อตรงนั้นกับตรงนั้นแหละ
อ่า ด้านหลังตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านข้างนี้ตัวหนึ่ง
แล้วด้านด้านข้างด้านซ้ายนี่ตัวหนึ่ง
มี มีปูด้วย ตัวเล็ก
โอ้ น่ากิน
โอเค เดี๋ยว เราลงมือกันจับว่าจะได้กี่กิโล เดี๋ยวให้แม่ช่างดูว่าได้ ได้กี่กิโลนะ
ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยว่าจะไว้
โอเค ฝากอะไร ฝากอะไร
ฝากฝากคอมเมนต์ว่าว่าว่าจะให้กี่กิโล
อ๋อ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วย
แล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วไหม
โอเค
ไม่ต้องบอก
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เดี๋ยวลุยกัน ลุย
กด
ตอนนี้พามาดูรอบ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 ๆบ่อน้ำที่สูบ เรามาเช็คจำนวนปลาดูก่อนว่าเยอะเปล่า นี่ อาเจน ปลาเยอะไหม
ปลาปลาเยอะเยอะอยู่
เห็นไหม เห็นไหม
อ่ะบุมบุมนั่นน่ะ
โอเค
ตรงนั้นแหละ
โอเค เดี๋ยวป้า
ทุกคนบุมบุมตรงนั้นน้ำน้ำนั่น
ป้าถ่ายถ่ายปลา คือตอนนี้มันลงไปแล้ว ห้าพัน แล้วก็จับขายแล้ว
ขายจับขายไปแล้วไปแล้วสิบห้า
จับขายไปเยอะแล้ว แล้วนี่ก็ต้องการลงปลาใหม่ อีกห้าพันตัว โอ้ นี่เดี๋ยวดูเครื่องสูบน้ำ เจนชี้เครื่องสูบน้ำหน่อย
นั่นนะเครื่องสูบน้ำตรงนี้กับตรงนั้นน่ะนะ
อ๋อ นี่ของ
ที่สูบไป
นี่เครื่องสูบน้ำของตานิด
ใช่
ครับ
รหัสรหัสปลารหัสปลามีอะไรบ้าง
รหัสอะไร
รหัสรหัสปลาให้ทุกคนโทร ไม่รู้
เดี๋ยวค่อยบอกรหัส โอ้ย
เออเดี๋ยวค่อยบอกรหัสตอนท้ายคลิปแล้วกัน
มันลึกนะเนี่ย
ค่อยบอกรหัสท้ายคลิปแล้วกันทุกคน
อืม
บอกรหัสบอกรหัสขายปลา
โอ้โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนจับดู เดี๋ยววางไว้ตอนจับ
ตอนจับเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตะขอเอา
ครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาจับกัน
แล้วก็มาจับกันแล้วค่อยดู
หลังจากที่ จับปลาแล้วครับ เราได้ประมาณ ห้าสิบกว่ากิโลครับ แล้วก็ ได้มาลงพันปลาใหม่นะครับ ตอนนี้ลง ห้าพัน ตัว น้ำเต็ม บ่อแล้วครับ อันนี้ เห็นหรือเปล่าครับ ตัว ปลาน้อย เดี๋ยวเราให้อาหารดูครับ เจนมา นี่หลังจากที่เรา <coughs> สูบน้ำเนี่ย นี่ลูกปลา เจนเห็นปลาไหมพันปลาใหม่
ปลา
อย่าโดนอย่าโดนมือถือปลา
ปลา
ฮะ
ปลา ถ่ายถ่ายได้นาเลย
ครับ เดี๋ยวไปที่สว่างดีกว่าไป เดี๋ยวดูให้ให้อาหารอีกที่หนึ่ง ถึงตามกันไหม เจนให้อาหารเป็นเปล่า
อ่า ถ้าถ้า
เนี่ยกำลัง กำลังเริ่มมาเนี่ย เจนเคาะให้หน่อยแล้ว
ได้ ไหนคอยยังไง
เออนะเห็นไหมเนี่ย นะอาหารเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหกนะ อ่ะทำให้เดี๋ยวให้นะอ่ะทำแบบนี้
อยู่ไหนอะ
น้อยๆพอ
อยู่ตรงตรงนี้
อ่ะ โรยให้ตรงนี้มา เนี่ย อืม มาอยู่ตรงกลางแล้วไปอ่า โรยนั่นน่ะเห็นไหมปลาเห็นไหมเนี่ยอ่ะ
เห็นปะ
เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย
เห็นละ
อ่ะ
ว่าละ
โรย
โอเคใช้วิธีใช้วิธีที่ปาสอนแล้วกันหรือวิธีที่ปาสอน
จ้าจ้า
มันไม่
เนี่ยเนี่ยมันรอเนี่ยมันเจนอยู่ใกล้ๆเนี่ยอ่าเนี่ยมาอยู่นี่มาเข้าไปอีกเข้าไปอีกเออ อ่ะ อืม โอ้ปลากินน้อยๆเลยขอเจนให้เนี่ย วันนี้ก็ กี่กิโลวะวันนี้ กี่กิโล สามสิบ โอ้ย
สามสิบล้านลง
สามสิบกิโลเดินดีๆตกน้ำนะ